เรียนท่านประธานสภา กระผมกิตติลานเลิศอุริศภักดี ผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1คนปากน้ำโพพรรคก้าวไกลวันนี้ผมขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการอภิปรายสนับสนุนขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและลุ่มน้ำอื่นๆอย่างยั่งยืนกรณีนี้เป็นกรณีของบึงบอระเพ็ดนะครับ ท่านประธานครับ คำขวัญจังหวัดนครสวรรค์นะครับเมืองสี่แคว แห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพนะครับสถานที่ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือบึงบอระเพ็ดนะครับอยู่ในคำขวัญจังหวัดนครสวรรค์ ท่านประธานทราบไหมครับว่าบึงบอระเพ็ดนะครับดั้งเดิม นั้นเป็นที่ราบลุ่มปกคลุมไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณ มีลำห้วยลำคลองไหลมารวมกันเกิดเป็นหนองน้ำบึงขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่หลายแห่งก่อนจะไหลออกสู่แม่น้ำน่านทางคลองบึงบอระเพ็ด เมื่อถึงฤดูน้ำหลากครับพื้นที่บริเวณนี้จะท่วมท้นกลายเป็นบึงน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ในฤดูแล้ง นะครับจะเป็นคลองบึงเล็กๆนะครับที่เหือดแห้งนะครับ กระทรวงเกษตราธิการนะครับในสมัยนั้นนะครับ ได้ สร้างคันกั้นน้ำและประตูระบายน้ำบริเวณคลองบรเพชรเพื่อทำการกักเก็บน้ำไว้เป็นแหล่งเพาะปลูกนะครับแล้วเสร็จในปี 2471 ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 7 นะครับจึงทำให้บึงบรเพชรกลายเป็นแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่และมีน้ำท่วมขังตลอดปีซึ่งปัจจุบันบึงบรเพชรมีพื้นที่กว่า 132,737 ไร่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอท่าตะโก อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ในอดีตบึงบรเพชรอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชน้ำรวมทั้งพืชปลาสัตว์นกน้ำนานาชนิดครับโดยเฉพาะมีจระเข้ชุกชุมอยู่มากมายในพื้นที่รู้จักคนทั่วไป ด้วยคำว่าจอมบึงและ ทะเลเหนือนะครับเป็นชื่อเรียกของบึงแห่งนี้บึงบรเพชรก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกครับเมื่อมีการค้นพบนกน้ำชนิดใหม่ชื่อว่านกเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับตอนนี้ปริมาณนกน้ำลดลงอย่างน่าวิตกจึงมีการประกาศ ให้พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ของบึงบรเพชรประมาณ 66,250 ไร่เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับข้อมูลเบื้องต้นพื้นที่บึงแห่งนี้มีความจุ 220 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือปริมาณเทียบเท่า1 ใน 4 ของเขื่อนป่าสักนะครับ มีนกเป็ดน้ำอพยพมาในช่วงพฤศจิกาถึงมีนาของทุกปีนะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด3ฉบับนะครับก็คือพระราชบัญญัติที่ดินราชพัสดุพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าและพระราชบัญญัติ กำหนดการประมงนะครับ จากภาพนะครับผมขอสไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับ จากภาพนี้นะครับเป็นภาพจากดาวเทียม Sentinel นะครับ2ในวันที่ 17 สิงหาคมหรือ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำบึงบรเพชรนะครับเส้นสีเหลืองเป็นเขตบึงบรเพชรนะครับพื้นที่ 132,737 ไร่นะครับเส้นสีส้มคือพื้นที่ ห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ ข้อสังเกตก็คือเราเหลือปริมาณน้ำในช่วงนั้น 2 เดือนที่แล้วนะครับเพียง 6.62 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือเพียง 3% จากพื้นที่ความจุทั้งหมด 220 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับปัจจุบันข้อมูลณวันที่สไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปอีกครั้งครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ อีกสไลด์หนึ่งครับ อีกสไลด์หนึ่งครับขออภัยครับโอเค เป็นภาพสถานการณ์น้ำนะครับในจังหวัดนครสวรรค์ภาพนี้ เป็นข้อมูลของเมื่อวานนี้นะครับเป็นภาพของจังหวัดนครสวรรค์พูดถึง การสถานการณ์น้ำในปัจจุบันนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ นะครับสไลด์นี้เป็นสไลด์รายงานสภาพน้ำบึงบรเพชรนะฮะในวันที่ 11 เมื่อวานนี้นะครับ พื้นที่น้ำจุเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 89.84 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ 41% ของความจุนะครับสิ่งที่จะบอกก็คือนี่คือคุณค่าของบึงบรเพชรนะครับที่เป็นพื้นที่รับน้ำในช่วง ฤดูฝน แล้วก็ในช่วงน้ำหลากซึ่งทดน้ำจากแม่น้ำน่านไม่ให้ท่วมบ้านเรือนประชาชนและกักเก็บน้ำไว้ใช้ครับเพื่อเกษตรกรรมนะครับในช่วงฤดูแล้งทั้งยังเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำนานาชนิดนะครับด้วยแนวคิดการขุดวังปลาหรือดีพูนะครับซึ่งมีการเริ่มดำเนินการไปแล้ว1บ่อใน4บ่อจากแผนงานนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าพื้นที่ ชุ่มน้ำบึงบรเพชรนะครับจากเป้าหมายแรกที่จะผลักดันเพียงเพื่อสงวนสัตว์น้ำนะครับต่อมาได้มีการสร้างคันกั้นน้ำสามารถกักเก็บน้ำนะครับประชาชนกว่า 5,000 ครัวเรือนในพื้นที่ได้ประโยชน์โดยตรงนะครับจากการใช้น้ำบึงบรเพชรแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับผมขอสไลด์ถัดไปนะครับหน้าที่ท้ายเลยครับ นี่เป็นภาพแผนที่นะครับจากข้อมูล นะครับในการใช้ประโยชน์ของ บึงบรเพชรนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ท้ายนี้ครับ สไลด์ถัดไปครับ โอเคเป็น แมปนะครับซึ่งนำมาสื่อสารขอสไลด์ถัดไปนะครับ อีกสไลด์หนึ่งนะครับสไลด์สุดท้ายเลยครับ โอเคเป็นพื้นที่โอเคขอเสนอนะครับเป็นข้อเสนอการ พัฒนาพื้นที่บึงบอระเพ็ดนะครับก็คือ1คืออยากให้มีการใช้เทคโนโลยีนะครับในการจัดการลอกตะกอนในบึงบอระเพ็ดแม่น้ำคลองบึงนะครับ ทดแทนแมคโครนะครับโดยอยากแนะนำให้ใช้เรือดูดเลนนะครับแทนแมคโครที่จะมีปัญหาการขนย้ายและมีปัญหาในการตรวจนับนะครับจำนวนคิวนะครับจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการใช้เทคโนโลยีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้มีแผนบริหารจัดการน้ำที่มีส่วนร่วมนะครับจากภาคประชาชนนะครับ ท้ายนี้ครับผม ขอสนับสนุนนะครับให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาการพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและลุ่มน้ำอื่นๆนะครับอาทิ บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ